นุ่น
อุ้ยสงสาร
เข้าเรื่องได้เลย
กับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเราอยากจะพูดอะไรก่อนให้
น้อง เอออยากอธิบายอะไร
อยากจะอธิบายอามองกลางเลยลูก
เอ่อก็รู้สึกว่า ตอนนี้มันมันเหมือนแบบว่ามัน มันจบแล้วหรือเปล่า <laughs> ก็คือเราแบบ move on อยากไปทำงานต่อเนี่ยค่ะก็ไม่
อืม
คือใครจะคิดอะไรกับเราเนี่ยเราแบบไม่สามารถที่จะ ไป control ความคิดของเขาได้คือมันเป็นสิทธิของเขาแล้วก็เป็นความคิดเห็นของเขาเงี้ยค่ะคือเราเราไม่สามารถตามใจคนร้อยคนได้นะคะ
อืม
อืม
ความรู้สึกนุ่นหลังจากที่มันมีกระแสถาโถมเข้ามาตอนนั้นน่ะ
แล้วแบบทัวร์มาลงเราเยอะ
เออเรารู้สึกยังไงบ้าง มันเครียดหรือยังไงลูก
ตอนตอนแรกหนูงงนะหนูงงว่าอุ้ย มันเกิดอะไรขึ้นแบบอยู่ๆก็แบบว่าอุ้ยมีคนมาเม้นอะไรเงี้ยแต่ว่า
เออ
เราก็ยังไม่คิดว่ามันจะหนักขนาดนี้อะไรเงี้ยค่ะตอนแรกที่รู้ข่าวที่มีคนโทรมาอะไรเงี้ยว่าแบบ
เออ เออ
อุ้ยมีคนแบบปั่น Twitter อยู่นะอย่าตกใจนะอะไรเงี้ย
เออ
เราก็ยังแบบเออเหรอเราก็ไม่สนใจแล้วนั่งกินก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่เออก็นั่งกินก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่เราก็งงค่ะ
อืม <chuckles> อืม แล้วพอกระแสมันแรงขึ้นเรื่อยๆ
อืม
คนเข้ามาด่าเยอะขึ้นเรื่อยๆ ตอนนั้น
เราคิดว่าตอนตอนแรกอะตอนแรกหนูก็คือเหมือนหนูเคยเห็นดราม่าอื่นอย่างเงี้ยแบบว่าหรือแบบข่าวอื่นเงี้ยค่ะหนูก็นึกว่าแบบเอ้ยมันคงเป็น
รับมือยังไง อา
คงเป็นวัฏจักรหรือเปล่าคงเป็นแบบเอ้ยเรื่องปกติที่แบบ
อา เดี๋ยวผ่านมาก็ผ่านไป
ใช่คงแบบเอ้ยคนเขาแบบโยงมาแล้วก็แบบ เป็นวัฏจักรอะไรเงี้ยแบบเออแบบให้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 แบบบทนางร้าย
เออ เออ
<laughs> อะไรเงี้ยเออเราก็เราก็เออเราก็งงงอยู่แล้วก็คิดเราก็ยังไม่คิดอะไรจนแบบ ที่บ้านเราโทรมาอาม่าโทรมาแล้วแบบว่าจุดที่แบบเราเรารู้สึกว่าเราแบบอ่าออกมาพูดหน่อยละกันอะไรเงี้ยค่ะก็คือที่บ้านโทรมาอาแบบ
อืม อืม
อาม่าโทรมาเราเรารู้สึกว่าเราแคร์คนที่เราแคร์แล้วก็แบบเราแคร์คนที่เรารัก
อืม
เรารู้สึกว่าเออ มัน มัน เราไม่อยากให้เขาเป็นห่วง
อืม
เออ
จนถึงวันเนี้ย มันก็ยังมีคนด่าเราอยู่นะนุ่น
ก็มีนะคะ
แล้วหนูจัดการตัวเองไง หมายความว่าไม่เข้าไปอ่านคอมเมนต์เลย หรือว่าอะไรยังไงบ้างลูก
หนูก็รู้สึกว่าคนที่เขาด่าเราเนี่ยมันเป็นความทุกข์ของเขา เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วก็คือเราตัวเราเป็นยังไงเรารู้แล้วก็ยิ่งหนูออกมาทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คือเจอคนในวงการด้วยคนที่แบบทำงานเบื้องหลังอะไรเงี้ยเขาก็เข้าใจเขาก็รู้ว่าแบบว่าเออเบื้องหลังเนี่ยคือมันมันไม่ได้มีกันสองต่อสอง
เออ
ค่ะมันแบบทีมงานแบบห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแบบเยอะไปหมดแล้วก็มีการแบบผ่านทีมผ่านอะไรผ่านแบบหลายสิ่งกว่า
มีทีมงาน อืม
หนูเล่าการ
กว่าจะ
เจอคอม
ทำงานกับกับนิกกี้หน่อยว่าแบบมันจำเป็นต้องถึงเนื้อถึงตัวอย่างที่ชาวเน็ตเขามองว่ามันเกินงามไปอะไรอย่างเงี้ย
ในแต่ละหนึ่งเทปที่เขาเอาเราไปออกมันมีการได้พูดคุยกันไหม
อธิบายเอออธิบายหน่อยว่าวิธีการทำงานกันยังไง
มันเป็นการเตรียมหรือเปล่า เอางี้
เอ่อเอ่อส่วนของคอนเทนต์เนี่ยก็คือปกติแล้วอ่ะคือนุ่นกับพี่นิกกี้ด้วยความที่สนิทกันมานานมากแบบตั้งแต่อยู่แบบ จี เอ็ม เอ็ม ที วี อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ผู้จัดการเดียวกันอยู่กันแบบ น่าจะ เจ็ดแปด ปีได้ที่รู้จักกันมา
อืม
เขาก็จะเห็นเราตั้งแต่แบบที่แบบเล่นซีรีส์ที่แบบเป็นวัยแบบวัยใสอะไรเงี้ยค่ะ จนแบบว่าเออเขาชวนเราไปออก YouTube อันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่นิกกี้ที่แบบให้โอกาสค่ะเขาก็แบบเออเหมือนแบบเอ้ยลองแบบเล่นแนวนี้ดูบ้างสิอะไรเงี้ยเออแบบลองแบบเปลี่ยนลุคดูบ้างอะไรเงี้ย แต่ว่าคือคือหนูก็รู้ว่าช่องช่องพี่นิกกี้แบบเป็นเป็นแบบแนวไหนอะไรยังไง
อืม
เราก็แบบช่วยผลักดันพี่เรา
อืม เออ ๆ
อ่าเพราะว่าพี่พี่เราเนี่ยก็คือเหมือนแบบว่าคอยแบบ นุ่นไปรายการนี้ไหมไปงานนี้ไหมก็คือแบบว่าคือช่วยผลักดันกัน
เออ
คือเป็นพี่น้องกันแบบพี่น้องเลยแล้วหนูก็เรียกพี่นิกกี้ว่าลูกพี่ตลอด
เออ เออ
เราก็จะเรียกว่าลูกพี่เออพี่ลูกพี่จะเอายังไงลูกพี่บอกมาเดี๋ยวหนูโอเคหนูได้หมด
อืม อืม อืม
หนูช่วย
อืม ก็คือความหมายของนุ่นหมายความว่า
ก็คือ
พี่นิกกี้เขาต้องการให้เรา
ช่วยกันผลักดันกันแล้วจริงๆไม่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 คือคือเหมือนแบบว่า
อยากให้เราเล่นแบบนี้แหละ ถูกไหม?
คือเหมือนแบบ เราช่วยกันผลักดันกันคือเราก็เล่นคือเวลาเราเป็นคนทำงานที่แบบเราจริงจังแล้วเราก็ทำอะไรอะทำสุด
อืม อืม
แล้วเราก็เหมือนแบบ ไม่อยากมาเสียใจตอนหลังว่าทำไมถึงทำไม่สุด หรือแบบทำไมถึงเราทำงานไม่เต็มที่ในส่วนที่เราจะสามารถเต็มที่มันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
แต่ว่าพอความเต็มที่มันจะมีความถึงเนื้อถึงตัวกันมาก
ใช่
ตรงนี้เรามีการคุยว่ามันได้แค่ไหน limit ตรงไหน
เราเราก็แบบก่อนเวลาเล่นอ่ะ เราก็จะแบบเอ้ย อ่ะขอขออนุญาตนะคะ ก็คือแบบแบบว่า มึง มึง ขอมายัง เรา <laughs> ก็จะแบบมึงขอมายังลูกพี่มึงเล่นได้นะ
อืม
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย
อืมอันนี้หมายถึงว่าขอก้อยมาแล้วหรือยัง
อ๋อ
เออใช่
แล้วเขาตอบมาว่า
เขาบอกว่าเขาเข้าใจเพราะว่าเหมือนแบบว่าเหมือนแบบเขาทำ YouTube เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ่า
และแต่สิ่งที่ที่เราทำอะเหมือนคนก็มองว่ามันมันเกินมันเกิน
คือแล้ว
limit ไปหน่อยตัวตัวเราแบบรู้สึกอย่างรู้สึกอย่างไรไหมหรือว่าเราโอเคได้แค่นั้น limit เราได้เท่านั้นหรือ
คือถ้าถามว่าความรู้สึกตอนเนี้ยหนูรู้สึกว่ามัน
พอย้อนกลับไปดูเอง
มัน มันเป็นเรื่องที่ มันทำไปแล้วแล้วมันก็แก้อะไรไม่ได้ แล้วมันก็ ก็ออกไปแล้วอะค่ะก็หนูก็
อืม
หนูก็ไม่ใช่ว่าหนูไม่ไม่รับฟังเลย หนูก็มีคนที่เข้ามาแนะนำแล้วก็แบบเหมือนคนที่ที่หวังดีแฟนคลับที่หวังดีอย่างเงี้ยค่ะก็ก็คอยแนะนำว่าแบบว่าเอออย่างนั้นอย่างนี้นะเราก็รับฟัง
อือ ๆๆ ส่วนตัวนุ่นได้มีโอกาสแบบคุยกับก้อยไหม หลังจากที่มันเกิดเป็น drama หรือกระแส อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ไม่ได้คุยค่ะ
มีความ เราไม่ได้รู้ สนิท รู้จักกันส่วนตัว อย่างงี้ใช่ไหม?
อ๋อไม่ไม่ไม่ได้สนิทค่ะ
เออ
อ่ะแต่แต่พอถ่ายไลฟ์สมมติเสร็จหนึ่ง อี พี อย่างเงี้ยเราได้มีรู้จักก้อยได้ไปคุยนอกรอบมาก่อนที่จะเกิดปัญหาว่าเขาเลิกกันอ่ะ เราเคยเจอก้อยไหม
เคยเจอตอนไปร่วมงานถ่ายตลกหกฉาก
อืม
อ๋อก็คือร่วมงานปกติ
ใช่ค่ะ
อืม
แต่แต่เรายืนยันได้ว่ากับพี่นิกกี้คือ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ความสัมพันธ์ก็คือเป็นในสถานะ
ไม่มีอะไรเลยค่ะ
เออ
มันมีอะไรไม่ได้เลยค่ะ ถ้าคือแบบแบบว่าใครที่แบบคอยติดตามตั้งแต่ต้นจนจบอะไรเงี้ยตั้งแต่ดูก็คือจะรู้ว่าแบบไม่ไม่มีอะไร แล้วก็แล้วก็คลิปที่นุ่นแบบถ่ายแกล้งไก่พี่นิกกี้ก็คือพี่คนที่พี่นิกกี้อ่ะคุยโทรศัพท์ด้วยก็คือคนคุยหนู
เออ
คือไปตามไปดูที่ตะกองตลอดก็คือมันจะไม่มันไม่มีอะไรเลย
เออ เออ คือหนูก็มีคนของหนูอยู
อย่างพอเราไม่ได้ออกมาพูด
ใช่
อย่างพอเราไม่ได้ออกมาพูดหลายคนก็มองว่าเราทำให้คู่เขาเลิกกันตรงนี้
่ค่ะ
เหมือน
เราเครียดหรือว่าเรารู้สึกยังไงมั่ง
เหมือนชาวเน็ตตัดสินไปแล้วว่านุ่นคือมือที่สาม
จากคลิปที่มันเกิด
คือคือเขาอาจจะ
อะไรอย่างเงี้ย
ขึ้นในกับพี่นิกกี้
ตัดสินจากสิ่งที่เขาเห็นทั้งที่ความจริงมันอาจจะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
คือมัน เรียกว่ามันยังไงอะ เราไม่มันเรา control คนอื่นไม่ได้ เราไม่สามารถ control ความคิดใครได้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วหนูก็เข้าใจว่าแบบทุกคนน่ะมันมันมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกัน แล้วก็ทุกคนเป็นมนุษย์มีมีอารมณ์รักโลภโกรธหลงเป็นเรื่องปกติ
อืม
คือเราพอเรามองออกกลับมองกลับมาแล้วเรามีสติในการมองกลับไปก็คือว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะมันมันก็เป็นอารมณ์ของมนุษย์
เออนุ่นน้อยนุ่นน้อยใจพี่นิกกี้ไหมเพราะจนถึงวันเนี้ยพี่เขาไม่ออกมาแบบเคลียร์ให้เราเลยอ่ะ
มันมันมันเจ็บใจ
หนูหนูเข้าใจว่าเขาแบบกำลังรออยู่
เออ
แล้วหนูก็เชียร์เขาตลอดเป็นกำลังใจให้ตลอดว่า
เออ ให้เขาไปง้อ
เออเพราะเรารู้ว่าพี่เรารักคนนี้จริงเออเรารู้ตลอด
เออ
แล้วเขา
เงี้ยค่ะ
แล้วเรากำพระในมือทำไม
มาขอโทษเราไหม ไม่แล้วเขามา
กำลังใจล้นมือค่ะ
เออกำลังใจ กำพามาอีก
พกพกพระพระลง
กำพามาอีกไม่แล้วพี่นิกกี้ได้มาขอโทษเราหรือว่ามามาอะไรยังไงกับเรามา
คุยไหมได้คุยไหมส่วนตัวไหม
มีค่ะมีมีค่ะว่าแบบว่า
ยังไงบ้าง
เอ้ยแบบว่า ขอโทษนะน้องน้องโดนทัวร์ลงเลยอะไรเงี้ยบอกเออไม่เป็นไรพี่ เพราะว่าเราไม่ได้แบบ ผลงานที่เราทำออกไป เราไม่ได้แบบคิดร้ายกับใคร หรือเราไม่ได้แบบมีเจตนาว่าเราแบบจะไปทิ่มแทงใคร
อืม
เราเจตนาคือเราอยากให้คนดูมีความสุขอยากให้ เอฟ ซี ที่ดูมีความสุข แล้วก็อยากให้ได้ทุกคนมีรอยยิ้ม
อืม
เราไม่ได้แบบออกไปแบบให้ทุกคนแบบไปทำร้ายใครเงี้ยค่ะ
หลัง
อืม
คอนเทนต์ที่ออกไป
จากนี้หลังจากนี้เราจะต้อง drop ความแบบเล่นเล่นจิตของเราลงหน่อยไหมหรือยังไง หรือว่าเดี๋ยวหรือว่าเดี๋ยวมันผิดคอนเซ็ปต์เรา
รู้คอนเทนต์เหมือนเดิม
จริงๆอะหนูเป็นแต่กับช่องพี่นิกกี้นะ
อ๋อ
เออเพราะว่าแบบว่าหนูไม่ได้คือตัวตนหนูปกติอะหนูก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นในชีวิตจริง
เออ
<laughs> ในชีวิตจริงหนูก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นค่ะ
เออ
จริงๆเรามีคุยกับพี่นิกกี้ไหมว่าเราจะไปคุยกับพี่ก้อยเพื่อไปปรับความเข้าใจครับเพราะมันจะมีประเด็นหนึ่งว่าเพื่อนพี่ก้อยพูดว่ามีเพื่อนผู้หญิงมีผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่อยากพูดถึงอะไรอย่างเงี้ยเราอยากคุยกับพี่ก้อยไหม
คือเขาเคยบอกเราแล้วว่าไม่ใช่เราไงเราก็เลยเราก็เลยไม่ได้ติดใจอะไรเลย
อืม อืมกับกับเพื่อนพี่เขาแล้วฮะติดเราติดใจอะไรไหม
อะไรนะคะอะไรนะคะ
เพื่อนเพื่อนก้อยอ่ะที่เขาออกมา
เพื่อนพี่ก้อย
มาแบบว่ามา story ไอจี
มันเป็นมันเป็นสิทธิ์ของเขาหนูรู้สึกว่ามันเป็นสิทธิ์ของเขาแล้วก็มันก็อย่างที่บอกว่าเรา control ความคิดเห็นใครไม่ได้เขามีสิทธิ์ที่ที่จะแสดงออกมาอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อืม
เออหนูก็เลยหนูไม่อะไร
ร้องไห้ไหมนุ่น เจอหนักๆแบบครั้งแรกในวงการที่แบบ
กดดันหรือว่าเครียดไหม
โดนหนักขนาดนี้เงี้ย
เครียดหนูไปวัดอะหนูสวดมนต์ปกติแบบหนูสวดนะโมเลยไปเก้าจบเลยจากสามจบหนูรู้ตัวอีกทีจบที่เก้าแล้ว
เออ
แล้วหนูก็แล้วหนูก็พกพามาด้วย
เออ
เพราะรู้แล้ววันนี้หนูพกพระมาด้วยนะแต่ว่าพูดจริงแน่นอน
หนูพระมาเต็มกระเป๋าเพราะหนูเพิ่งไปหล่อพระมาหนูเอามาแจก
อ๋อเล่นของ
ก็เลยก็เลยนิมนต์ท่านมานิมนต์ท่านมาเลย
เออ
อ่ะสุดท้ายนุ่นฝากถึงคนที่ติดตามข่าวแล้วกันวันนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกเราแบบได้เคลียร์จริงๆจังๆอะไรเงี้ยอยากจะ
วันนี้ก็คือ
ค่ะ
ฝากบอกอะไรถึงคนที่เขาติดตามข่าวหรือคนที่เข้าใจเราผิดไปแล้วไหมลูก
ไม่รู้จะฝากอะไรอ่ะเขาก็รู้สึกว่าเออหนูแบบไม่สามารถ control ความคิดของแบบแต่ละคนได้ก็แต่ว่า ในชีวิตจริงอะเราแบบเราเป็นยังไงเรารู้คนที่ทำงานรู้แล้วคนรอบข้างรู้อย่างเงี้ยค่ะก็แค่นี้หนูก็แบบโอเคแล้ว
แล้วหนูก็มีแฟนของหนูอยู่แล้วใช่ไหม
คนคนคุยคนคุยคน
แล้วก็มีคนคุยของเขา
อ่ะแล้วคนคุยเขาถามไหมกับเรื่องราวที่มันหนักหน่วงสองสามอาทิตย์ที่ผ่านมา
คุย เขาเข้าใจเพราะว่าเขาก็อยู่ตั้งแต่แบบตั้งแต่ต้นตั้งแต่ตอนแบบตั้งแต่ตอนไปถ่ายงานอะไร
ให้โอกาสกูบ้าง
แล้วเขาเออแล้วเขา
เงี้ย
จะเอาแล้วเหรอ
ไม่ห่วงเลยเวลาเราแบบว่าอย่างแบบหอม
อีกนึง
อ่า
แก้มพี่นิกกี้หรืออะไรอย่างเงี้ยเขาไม่หึง
ให้โอกาสดูบ้าง
เขาไม่หึงเขาเข้าใจเขาเข้าใจว่าเป็นงานเป็นทุกอย่าง
เออ เออ
แล้วเขารู้จักกับ
อ่ะแล้วถ้าอย่างนี้แบบ
อ่ะ
พี่นิกกี้ไหมอ่ะ
พอ
อะไรนะคะ
เขารู้จักกับพี่นิกกี้ไหมอ่ะ
มีเคยเจอกันค่ะเคย
ไม่เคยเจอ
เคยเจอกัน
เจอกันที่กองที่ไปถ่าย
เออค่ะอะอย่างที่แบบครอบครัวมาถามเราว่าแบบเออเรื่องเราเป็นยังไงอย่างเงี้ยครอบครัวมีแบบอยากให้เราแบบทำ
ครอบครัวคือส่วนใหญ่เขาก็จะให้กำลังใจแล้วก็ไม่ไม่แบบมาถามมาถามแบบจี้เราเพราะว่าเขาเขารู้ว่าเราเหมือนแบบมีปม
เอา เอวะ
มีปมในเรื่องแบบเราโดนเคยโดนบูลลี่ตั้งแต่เด็กเนาะแบบว่าเกี่ยวกับเรื่องเสียงอะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนแบบความรู้สึกตอนที่แบบคนแบบถาโถมเราอะมันก็เลยเหมือนแบบเหมือนเรารู้สึกเหมือนเราโดนรุมแล้วก็แบบ
อ่ะ
เหมือนความรู้สึกนั้นน่ะมันย้อนกลับมา
อ๋อในในตอนนั้นที่ทำให้เรารู้สึก
ใช่ ใช่แล้วเรารู้สึกว่ามันมันเป็นความรู้สึกเดิมแบบนี้อีกแล้วเหรอที่เราเราต้องเราต้องเจอแบบนี้อีกแล้วเหรออย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เออ
จะฟ้องใครไหม
อ่ะน้องพี่มีน้องพี่มีคำถามค่ะอ่ะ
อานุ่นกับภาพที่เราโพสต์ล่าสุดอ่าก่อนหน้านี้ที่ลองลงให้อะภาพให้ให้อาหารน้องหมาอย่างเงี้ยค่ะนุ่นขาอืม แฟนๆก็แบบจับตามองแบบภาพนั้นเป็นพิเศษมันเอออยากอาจจะเออมันดูพอดีพอดีพอดี
เออจังหวะจังหวะมันดูพอดีอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆอะวันนั้นน่ะเอ่อคุยกับทีมทีมที่แบบปกติจะมีแก๊งทำบุญกันอยู่แล้ว
อืม
คือเราอะไปหล่อพระแต่ก่อนไปหล่อพระเราจะแวะให้อาหารหมาก่อนที่เกาะเกาะสุนัขค่ะที่นครปฐมค่ะแล้วก็แวะให้วัดแถวนั้นซึ่งมันแบบมัน
อืม
plan มันหมดอยู่แล้วแล้วก็ทุกอย่างมันก็ run มาแบบแบบเรียกว่าอะไรอะจังหวะนรก <laughs> แต่ว่าเราก็เราคือเป็นเราเป็นเราเราไม่ได้แบบว่าอุ้ยมีเรื่องแล้วเราไปทำบุญนะคือคือเราเป็นคนทำบุญมาตั้งแต่แต่ไหนอยู่แล้วเงี้ยค่ะ
เออจังหวะนั้นเรา ได้เห็นคอมเมนต์ต่างๆที่อ่าคนเอาโยงกันใช่ปะ
ก็เห็นบ้างค่ะมีมี
แต่ยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับอะไรกับเรื่องราวทั้งมวลที่เกิดขึ้น
ไม่ค่ะไม่ได้เกี่ยว
หนูจะฟ้องใครที่แบบว่าคอมเมนต์
อ่ะ โอเคค่ะ
อ่า
เสียหายหาย
มีทีมหลังบ้านคอยแบบเก็บข้อมูล
มีทีมหลังบ้านเก็บข้อมูลค่ะแต่ว่าใจเราอะเราก็รู้สึกว่าเออ รู้สึกว่า ด้วยความที่เราเป็นคนใจดีแล้วเราแบบไม่เคยโกรธใครแล้วก็ไม่เคยอคติกับใครอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเออเราเรายกโทษให้ไม่ต้องมาขอโทษเรานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วจากนี้ไปจะไปออกรายการอีกไหม
อโหสิ
ค่ะออก
ไปออกรายการพี่นิกกี้ไหม
ออกรายการใครคะ
พี่นิกกี้ อี พี พิเศษ
ออกอีกได้ไหม
นั่งรถวนกรุงเทพ
หรือว่าแบบเบรกเบรกมา
เออหนูจะไปออกมันไปด่ามันหน่อยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เออโหสิค่ะ
เออเรียกว่าอโหสิเนาะ อ่าโอเคค่ะ